แถบแถวแถวชัยภูมิแล้วก็โคราชแล้วก็อาจจะมา คือ ตอนนี้ที่ผมมาก็คือที่นี่ที่ทุ่งห้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าชุมชนสนใจอยากจะสร้างเนี่ยก็คือว่าอาจจะเริ่มสร้างที่นี่ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อไปที่สนใจอยากจะสร้างเนี่ยก็คือผมก็อาจจะไปช่วยสอนในชุมชนได้
ผมอยากว่าไปดูงานให้ลงไปทำกับเขาจริงๆเลยมันถึงจะเป็นงาน
ครับ
คือผมมีทีมงานของผมอยู่แล้วลงไปทำเลย
อ๋อ
ไปช่วยทำไปช่วยผสมรู้จักทีเลย
มาเฮียนอยู่นี่มาเฮียนอยู่นี่มาเฮียนอยู่เมื่อ
มาเมืองอยู่กับสินก่อนยังเข้าลัดคิ้ว
ก็ยังบอกว่า
สินใส่ลัดคิ้วไว้
ผม
มาช่วยสร้างบ้านพี่แสงก่อน
ถ้าสิลงเฮ็ดอยู่นี่เลยเอาทีมสั่ง
มาเมืองแล้วก่อนเลยมาเมืองออก
นัดกันงานกันเป็นมือเลย
นัดกันเป็นดื้อคือเฮาตอนนี้ก็มาลงหนีแล้ว
ซอยกับสินก่อนกับสินกับสินลงไป
ไปเบิ่งงานหลังจากไปเบิ่งงานกลับมาแล้วนัดมือกันว่าเฮาจะลงมาเฮ็ดมื้อใด
ก็ต้องแล้วเบิ่งงานเจ้าไปเลย
เอาบ่ไปได้เมืองเลย เอาไปดูแล้ว
เอาไปเบิ่งที่นี่บ่แม่นว่าเบิ่งมันก็ ที่การผสมมันเบิ่ง
เบิ่งแค่ดูแค่
นี่เดี๋ยวเอาเด็กหน่อยมันลง
นี่ไง การก่อสร้าง อันนี้ของแท้เลย
เออแม่เรือดินแล้ว
งานเลย
แต่อุกน้ำดินนี่นะเขาจะดินใส่
โอ้ยดินเลาะนั่นละของตัวใด
แต่ว่าผม หาขุดเอาในหนองน้ำ
เออขุดในหนองน้ำขึ้นมาเลย
มันมีดินเหนียวเป็นเหลืองๆได้
น้องหานเหรอ
หนองหาน ขุดดินหนองหานขึ้นมา
โอ้ของผมไปเฮ็ดได้ดิโฮมสเตย์เลยล่ะ บอกซื่อๆนักท่องเที่ยว
น้องหานแม่ในนี้มีแต่ดิน
มาซอยประธานก่อน
บ่อยู่ในกลางก่อน
เอาอันมาสิแล้วก่อนสิไปซอย
ครับผม
ก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถออกแบบชายคาให้มันยื่นออกมายาวๆได้เนี่ยผนังก็ไม่
มันโดนมาก
ครับ นี่ผมน่าจะมีรูปบ้านดินเก่า
ผมเห็นบอกอันเลี้ยวไปเนี่ยบอก ไปรับรัฐมนตรีด้วย หน้าว่า
จริงๆมันจะมีหลังเนี่ยครับ เป็นบ้านดินที่อุบล
เออนั่นแหละ
ที่อุบล อยู่ที่พิบูลนะครับ หลังนี้เนี่ยครับหลังนี้อายุประมาณ80 ปี
บ้านดิน
แล้วก็ไม่ได้ซ่อมแซมเลยตลอด 80 ปีครับ
อยู่อย่างนี้เลย
อยู่อย่างนี้เลย
หลังคาก็ไม่เปลี่ยน
ราคาก็ไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าก็คือว่าคือชั้นล่างเนี่ยเป็นดินแล้วก็ชั้นบนเป็นไม้ครับ ก็คือว่าไอ้ผนังตัวเนี้ยมันก็อยู่มาตลอดไม่ได้ซ่อมมันก็จะยังอยู่
80 ปี
นี่ไม่ต้องเผาเลยครับ
ไม่ได้
ดินดิบ
มีส่วนผสม
แห้งปั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นก้อนแล้วก็ แห้งมาก็ก่อได้เลย
ครับเราก็ทำเป็นไม้แบบอะครับพอเอาดินอัดเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาเลยแล้วก็ปล่อยให้มันทิ้งไว้ให้มันแห้ง
เหมือนที่เพาะเห็ด
คือที่มันก็เหมือนมันก็คล้ายๆกับที่เราทำอิฐเผาอย่างนั้นแหละครับลักษณะเดียวกัน แต่ว่าเราไม่ได้เผา
แต่ว่าเราไม่ต้องมาผ่านการเผาอะไร
ครับ คือมันจะเสื่อมอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เสื่อมมากครับ อิฐธรรมดาที่เราทำเนี่ยมันจะก้อนเล็กนิดเดียวใช่ไหมครับ แต่อิฐนี้เนี่ยมันจะก้อนหนาผนังเนี่ยมันจะหนาประมาณ 20 เซน ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วฝนลงเนี่ยไม่ว่าจะลงยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะรู้ทั้งหมด
ใช่ใช่
20 เซนได้ครับมันจะอยู่แค่นิ้ว2นิ้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันแห้งไปเนี่ยมันก็จะแข็งเหมือนเดิม นะครับ คือที่ว่าฝนชะเนี่ยมันจะชะปัญหามันจะเป็นเรื่องความสวยงามเฉยๆมันไม่ได้ถึงขนาดชะจนมันพัง
อันนั้นเราก็ฉาบใหม่ได้
ปีหนึ่งก็ต้องฉาบใหม่อีก
ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำชายคายาวเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องฉาบเลยก็ได้
ใช่โปกบังไว้
แล้วก็ไอตัวผนังที่มันหนาเนี่ยอย่างนึงคือมันจะช่วยกันความร้อนจากข้างนอกเข้าบ้านด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้บ้านมันเย็น
ไม่ขึ้นไม่สลับแจก
ก็ซื่อๆคือเตาถ่านก็เห็นว่าเตาถ่าน เอาทิ้งไว้กลางแดดกลางฝนไม่เห็นมันพังเลยเสื้อเตาถ่าน
ก็ได้กั้นก็ได้
เผาถ่าน
เห็นป่ะ
แต่นั้นก็เผาความร้อนเนาะ
แบบยึดตามพ้นแก่ซ้ำนี่เขา
ไม่ได้ดินเผาแต่มันก็เผาไปจน เวลาเผาถ่านดินมันได้แล้วความร้อนเต็มที่แล้วไง
แข็ง
ก็เลยแข็ง
บางที่มันยากเขาก็เอาแบบเอาพวกแบบเลนแบบเป็นขี้เกียจขี้บอห่อนะเอามาผสมกับน้ำแล้วก็เทราดใส่
คือบ้านดินเนี่ยมันจะมีถ้าของโบราณมันจะอยู่แถวๆทางนี่ครับทาง แถบ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ทางศรีสะเกษทางลุ่มน้ำมูลนะครับอุบลศรีสะเกษเนี่ยยังมีอยู่ คือจริงๆแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนคือคนจีนเนี่ยลงมาจากล่องแม่น้ำมาครับแล้วก็เขาจะมาที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเขาก็จะสร้างบ้านพวกนี้ แต่มันจะเหลืออยู่ไม่กี่หลังแล้ว มีใครมีคำถาม
แดงทำยังไม่ทำ
อ่อนเลยเด้ แถวหวยเฮาดินเหนียวคนไหน
ของเขาบ่เกิดดิน
คือส่วนผสมของดินนี่คือแกลบใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือว่ามันจะมีอยู่3ส่วนครับมีดินเหนียวมีทรายมีแกลบ แต่ว่าดินเหนียวกับทรายเนี่ย ดินบางที่มันมีส่วนมันผสมกันอยู่แล้วระหว่างดินกับทราย คือก็ต้องไปดูดินในพื้นที่ก่อน ว่าได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยก็คือผสมแค่แกลบอย่างเดียว ทีนี้ถามว่าดินเหนียวกับทรายเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราลองเอาดินในพื้นที่เนี่ยมาลองปั้นดูก่อน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้ง ถ้าเกิดว่ามันร้าว แสดงว่ามันมีดินเหนียวเยอะเกินไปครับ ถ้าดินเหนียวเยอะเกินไปก็ต้องหาทรายมาเพิ่มอีกสักนิดหน่อย หรือว่าถ้าเกิดเราปั้นแล้วเนี่ย ปั้นเสร็จแล้วพอแห้งปุ๊บเนี่ยไม่มีรอยร้าวเราก็ลองไปจุ่มน้ำดูแล้วก็ยกขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันละลายเนี่ยแสดงว่าทรายมันเยอะเกินไปแสดงว่าดินที่นั่นต้องหาดินมาเพิ่ม นะครับ
อ่า กำลังประชุมอยู่ ดินแกงอยู่เทื่อมันเล่าเนี่ยเขาใส่เขา
เขายังแล้ว
ก็บ่เล่า
เบิ่งงาน
แล้วเราก็เห็นหลายคนเห็น
เขาเจ้าก็ลงอินด้วยค่ะ
มันต้องใส่ขี้เถ้า
แล้วไอ้หมู่บ้าน
จริงๆเวลาทำอิฐก็คือทำอย่างนี้ครับก็จะมีไม้แบบตัวหนึ่งที่คล้ายๆบันไดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดินอัดเข้าไปอัดเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาเลยซึ่งจริงๆแล้วเราจะทำอิฐรูปร่างยังไงก็ได้ก็แล้วแต่เรา จะเป็นกลมจะเป็นสี่เหลี่ยมยังไงก็ได้
ดินดำ
แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง ครับ
ขายเลย
ตากไว้
ตั้ง
แล้วก็ ก่อก็คือก่อเหมือนอิฐธรรมดาทั่วไปที่เราก่อกันนะครับก่อสลักธรรมดา ก็ตั้งวงกบตัวต่างก็ธรรมดา
ที่วิเคราะห์ได้ดี
คือจะก่อตรงก่อโค้งก็ได้แล้วแต่เรา
อยู่บ้านเคยปั้นให้ได้เรื่องปั้นเสาทานจะแตก
ธรรมดาถ้าเกิดว่าทำแบบช้าๆก็คือเราสามารถที่จะก่อแล้วก็เหยียบไปบนผนังไปเรื่อย
ปั้นนิดนึงเนี่ยอยู่คู่กับปั้นเสาทานนะ มันติดสีแล้วมันแตก โอ้พวกด้วยกันนี่ผมมีการ
แล้วก็เราสามารถที่จะเอาพวกขวดเหลือหรือเศษกระจกอะไรพวกนี้มาทำตกแต่งช่องแสงก็ได้ พอดีบ้านหลังนี้เขาเป็นร้านขายของชำครับเขาก็มีขวดมีไอ้พวกถ้วยแถมมาจากกากเยอะ เขาก็เลยเอามาทำผนัง